ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นเครื่อง Video Laryngoscope นะครับก็จะเป็นเครื่องส่องหลอดลมนะครับที่มี หน้าจอแสดงผลนะครับ ก็ อุปกรณ์ประกอบนะครับ ก็จะมีตัว กล่องนะครับ กล่องเก็บอุปกรณ์นะครับนี่จะเป็นยี่ห้อของเมดกัปตันนะครับ ก็ ภายในกล่องเนี่ยก็จะประกอบด้วย มาดูตัว Laryngoscope กันนะครับ ก็จะหน้าตาเป็นลักษณะนี้นะครับ มีความแข็งแรงนะครับ บิวค่อนข้าง ทนทานนะครับ ตัวนี้เป็นตัว demo ที่ใช้มาปีหนึ่งแล้วก็จะเห็นได้ว่าข้อต่อต่างๆนะครับ ก็จะมีความแข็งแรงอยู่นะครับ อุปกรณ์อื่นๆที่ใช้กับตัวนี้ก็จะเป็น Larynx เป็น blade นะครับ blade ก็จะมีเบอร์ตั้งแต่เบอร์ 1 2 3 4 แล้วก็จะมีเบอร์พิเศษเป็นชื่อว่าเบอร์ 3D 3D ก็จะเหมาะสำหรับเวลาจะเข้าไปที่หลอดลมเนี่ยครับจะเข้ายากมี difficult airway ก็จะใช้เป็นตัว 3D นะ ตัว blade เนี่ย สามารถที่จะฆ่าเชื้อ autoclave ได้ถึงแม้จะเป็น blade ที่ไม่ได้เป็นสแตนเลสเนี่ยแต่ว่าตัวพลาสติกของเขาเนี่ยก็จะมีความหนาแล้วก็มี การทน ความร้อนนะครับ ตัวนี้ก็จะผ่านการ autoclave มาแล้วนะครับ ตัวสเปคของตัวนี้นะครับก็จะเป็นหน้าจอ 3.5 นิ้วนะครับ เป็นแบบ touch screen ใช้ง่ายนะครับ แล้วก็กล้อง ที่2นะครับจะเป็นระบบ ความละเอียดขนาด HD Camera นะครับ มีไซส์ blade ให้เลือกใช้ได้ตั้งแต่ infant children adults แล้วก็ ผู้ป่วยที่มี difficult airway นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น blade นะครับ 1 2 3 4 แล้วก็มี M3D นะครับ เครื่องมีน้ำหนักเพียงแค่ 0.25 กิโลกรัมนะครับ แล้วก็รวมแบตเตอรี่ภายในตัวเครื่องแล้วนะครับ จอสามารถหมุนรอบทิศทางได้ 140 องศานะครับ ตาม vertical แล้วก็ horizontal ได้ถึง 270 องศา ก็ให้ทำให้สามารถเห็นภาพได้ชัดเจนจากหลาย angle นะครับ ความสามารถอื่นนะครับ ก็ตัวเครื่องก็สามารถปรับความสว่างของไฟ LED นะครับ ภายในหลอดลมได้ 10 ระดับนะครับ แล้วก็ มีระบบ anti fog นะครับ ก็คือ เวลาที่ผู้ป่วยมีการหายใจอะไรต่างๆเนี่ยก็จะไม่พร่าไม่มัวนะครับ ที่ตัวกล้องที่ detect ภายในลำคอนะครับ แล้วก็ความสามารถกันน้ำระดับ IP66 นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะครับว่าต่อเข้ากับทีวีแล้วจะเห็นภาพชัดแค่ไหนนะครับ ครับทีนี้เดี๋ยวเราลองมาต่อเข้ากับทีวีดูนะครับ หรือว่าต่อเข้ากับ external screen นะครับ ก็สามารถต่อด้วย พอร์ต HDMI เลยนะครับ ก็เป็นความ เนี่ยครับก็จะขึ้นมาเลยเป็นความละเอียดระดับ HD นะครับ ก็จะเห็น รูปในจอใหญ่ นะครับ ก็เพียงแค่ต่อสายนะครับ เครื่องภาพก็จะถูก transfer ไปอัตโนมัติ ก็เหมือนเดิมครับวิธีใช้ก็กด record นะครับ หรือว่ากดถ่ายรูปถ่ายภาพต่างๆ ก็ใช้งานเหมือนเดิมนะครับ ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นวิธีการใช้งานแล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์เบื้องต้นนะครับ ก็หลังจากใช้งานเสร็จแล้วตัว blade ก็สามารถถอดได้แล้วก็ไป ฆ่าเชื้อได้นะครับ แล้วก็ วิธีการปิดเครื่องก็กดตรงหน้าจอปิดเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ทำความสะอาดปกตินะครับ ก็ ถ้ามีความสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาเพิ่มเติมได้ครับ ขอบคุณครับ